ทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากทวีปเอเชีย จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่ามนุษย์รุ่นแรก ถือกำเนิดขึ้นในดินแดนฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาเมื่อประมาณ 3,500,000 ปีมาแล้ว แม้แอฟริกาจะเป็นถิ่นกำเนิดของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุด แต่กลับเป็นทวีปที่ผู้คนรู้จักน้อยที่สุด และเป็นทวีปที่มีระดับการพัฒนาล้าหลังที่สุด และที่ราบสูงเป็นอุปสรรคที่สำคัญมากต่อการพัฒนาและการคมนาคมติดต่อระหว่างกัน 4.1 ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของทวีป ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีเส้นศูนย์สูตรพาดผ่านเกือบกลางทวีป ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปยุโรป ทวีปแอฟริกามีเนื้อที่ ประมาณ 30 ล้านตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 1,250 ล้านคน ประชากรกระจุกตัวตั้งถิ่นฐานกันมากในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบแคบๆ ชายฝั่งทะเล และบริเวณที่มีภูมิอากาศแบบ เมดิเตอร์เรเนียนทางเหนือและทางใต้ของทวีป ซึ่งเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม อันเป็นอาชีพหลักของคนส่วนใหญ่ ประชากรอาศัยอยู่เบาบางมากในบริเวณที่เป็นทะเลทราย ทวีปแอฟริกานี้ได้ชื่อว่าเป็นทวีปแห่งที่ราบสูง พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 150 ถึง 1,400 เมตร การที่ทวีปแอฟริกาล้าหลังและค่อนข้างอยู่โดดเดี่ยวจากผู้คนในทวีปอื่นก็เพราะปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์เป็นสำคัญ
บริเวณกว้างใหญ่ทางตอนเหนือ จึงกีดกั้นดินแดนแอฟริกาเหนือซึ่งมีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนกับดินแดนส่วนอื่นของทวีป พัฒนาการของประเทศแถบทางเหนือ เช่น อียิปต์ ลิเบีย ตูนิเซีย จึงแตกต่างจากส่วนอื่น ๆ และมีระดับการพัฒนาที่สูงกว่า 2 มีพื้นที่ขนาดใหญ่ตอนกลางประเทศเป็นป่าฝนร้อนชื้นหรือป่าดิบชื้นที่ทำให้การคมนาคมสัญจรลำบาก และมีโรคภัยเขตร้อนชุกชุมโดยเฉพาะโรคมาลาเรีย 3 แม่น้ำทวีปแม้จะเป็นแม่น้ำสายยาวแต่ไม่ไหลลงทะเลหรือมหาสมุทร อาจลงทะเลสาบหรือไหลผ่านเกาะแก่งและกลายเป็นน้ำตก ทำให้ชาวแอฟริกันไม่สามารถใช้แม่น้ำเพื่อการคมนาคมขนส่งชายฝั่งเข้าไปยังตอนในทวีป 4. การขนส่งสินค้าทางทะเลไม่สะดวกเพราะขาดแคลนดังเมืองท่าและท่าเรือดีๆ เนื่องจากชายฝั่งของทวีปเว้าแหว่งน้อย เป็นที่ราบสูงชัน โดยเฉพาะทาง ภาคตะวันออก จึงไม่อำนวยต่อการสร้างท่าเทียบ เรือหรือทำการประมง อาณาจักรโบราณในทวีปแอฟริกา ก่อนที่ชนผิวขาวจากยุโรปจะเดินทางเข้าไปในแอฟริกา ดินแดนบางแห่งเคยเจริญรุ่งเรืองมาแล้วโดยการพัฒนาจากชุมชนเกษตรเล็กๆ และสังคมชนเผ่าเป็นราชอาณาจักรและนครรัฐน้อยใหญ่มาก่อน เช่น ทางตอนเหนือมีอาณาจักรอียิปต์โบราณ ในบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ อาณาจักรยูติกา ริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อาณาจักรคูช ซึ่งชนะรบอียิปต์ แต่ต่อมาก็ถูกอาณาจักรเอธิโอเปียรุกราน ทางตะวันตกมีอาณาจักรกานา อาณาจักรมาลี เมืองทิมบักทูของอาณาจักรมาลีเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญมากของแอฟริกาตะวันตก เมืองนี้รุ่งเรืองแม้เมื่อถูกเปลี่ยนไปอยู่ในครอบครองของราชอาณาจักรซองไฮ นอกจากนี้ยังมีอาณาจักรเบนิน บริเวณแม่น้ำไนเจอร์ ส่วนชายฝั่งตะวันออกของทวีประหว่าง ค.ศ. 1100 ถึง 1500 มีนครรัฐมากกว่า 35 แห่งรวมเรียกว่า นครรัฐสวาฮิลี ในปลายคริสตศตวรรษที่ 15 นักเดินเรือชาวโปรตุเกสได้ออกสำรวจชายฝั่งทะเลตะวันตกของแอฟริกาเพื่อค้นหาเส้นทางไปยังอินเดีย นับตั้งแต่นั้นมา อังกฤษ ดัตช์ และฝรั่งเศสก็แข่งกับโปรตุเกสในการตั้งป้อมค่ายและสถานีการค้าชายฝั่งของทวีป เกิดการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรของทวีปแอฟริกา โดยเฉพาะทองคำ งาช้าง เครื่องเทศ ชาวพื้นเมืองถูกนำไปเป็นทาส และดินแดนต่างๆ ถูกยึดครองเป็นอาณานิคม จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองจึงทยอยได้รับเอกราช
4.2 พัฒนาการและการสร้างสรรค์ด้านต่างๆ 1. พัฒนาการด้านเมืองการปกครอง นับตั้งแต่โปรตุเกสจัดตั้งสถานีการค้าตามชายฝั่งแอฟริกา และส่งชาวแอฟริกันพื้นเมืองไปเป็นแรงงานให้ผู้ประกอบการโพ้นทะเลชาวยุโรปในทวีปอเมริกา ก็พากันเข้าไปหาผลประโยชน์จากดินแดนในทวีปแอฟริกา จนก่อให้เกิดการแย่งกันจับจองดินแดนแอฟริกาเป็นอาณานิคม การเรียกร้องเอกราชของแผ่นดินในแอฟริกาประสบความสำเร็จครั้งแรกในปลายปีทศวรรษ 1950 สำหรับรูปแบบการปกครองมักจะดำเนินการเมืองแม่เดิมของแต่ละแห่ง แต่ระบอบประชาธิปไตยสถาปนาขึ้นขาดเสถียรภาพ ทำให้บางแห่งเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบเผด็จการและการทำรัฐประหารของฝ่ายทหาร การปราบปรามผู้ต่อต้านทำให้เกิดการโค่นล้มผู้นำตามมา ความไม่มั่นคงทางการเมืองนั้นยังเป็นการเปิดโอกาสให้เป็นเวทีของการแข่งขันอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ คนส่วนใหญ่มักนึกถึงสภาพความอดอยากและความแร้นแค้นในการครองชีพของชาวแอฟริกันมากกว่าที่จะนึกว่าทวีปนี้เป็นแหล่งผลิตเพชรและทองคำมูลค่ามหาศาล เช่นในประเทศแอฟริกาใต้ เมืองโจฮันเนสเบิร์กได้ชื่อว่าเป็นนครแห่งทองคำ และเมืองคิมเบอร์ลีได้ชื่อว่านครแห่งเพชร ส่วนประเทศกานาเมื่อครั้งเป็นอาณานิคมของอังกฤษก็ได้ชื่อว่าชายฝั่งทองคำ ทั้งนี้เพราะเขตความเจริญทางเศรษฐกิจของทวีปปรากฏเป็นเพียงจุดเล็กๆบนแผนที่เท่านั้น ประชากร70%ยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน หรือเมืองขนาดเล็ก ชาวแอฟริกันยังเป็นชาวชนบท ซึ่งส่วนใหญ่ดำรงชีพด้วยการเพาะปลูก สรุปข้อมูลเหตุแห่งความล้าหลังทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาสามารถสรุปได้ดังนี้ 2.1 การตกอยู่ภายใต้การชี้นำทางเศรษฐกิจของประเทศตะวันตกที่เข้ามาตั้งอาณานิคม การส่งออกผลผลิตทางการเกษตรหรือแร่ธาตุเพียงชนิดเดียว การพึ่งพิงการผลิตสินค้าประเภทเดียวจะถูกกระทบอย่างรุนแรงจากอัตราการขึ้นลงของราคาในตลาดโลก ในปัจจุบันจึงพยายามขยายประเภทของสินค้าและกระจายสินค้าสู่วงกว้างไม่ให้ตลาดที่รองรับมีเพียงผู้ซื้อไม่กี่ราย 2.2 ความลำบากในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและการคมนาคม ขนส่งสินค้าและวัตถุดิบในทวีป มีอุปสรรคที่เกิดจากสภาพภูมิศาสตร์ โดยเฉพาะจากแม่น้ำสายหลักทั้งสี่สายแม่น้ำได้แก่แม่น้ำไนล์ แม่น้ำคองโก แม่น้ำไนเจอร์ และแม่น้ำแซมบีซี แม่น้ำทั้งสี่สายมีกำเนิดมาจากบริเวณที่สูงตอนกลางของทวีป บางตอนไหลผ่านที่สูงชันเป็นหน้าผา น้ำไหลเชี่ยวมาก ทำให้ไม่สามารถเดินเรือได้ พื้นที่ที่เป็นทะเลทรายป่าร้อนชื้น น้ำตกที่ราบสูง ก็ทำให้ยากต่อการตัดเส้นทางรถไฟผ่านทวีป 2.3 การทำเกษตรกรรมไม่ได้ผลดีนอกจากเพราะขาดแคลนเทคโนโลยีแล้วยังเนื่องมาจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศแห้งแล้ง บริเวณที่เพาะปลูกอยู่ในเขตฝนตกน้อยและอากาศร้อน
3. พัฒนาการด้านสังคมและศิลปวัฒนธรรม พลเมืองในทวีปแอฟริกาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่คือ พวกแอฟริกันผิวดำและพวกคอเคเซียน พวกแรกจะมีจำนวนมากกว่าและดำรงชีพอยู่ทั่วไป ส่วนทางเหนือมักจะเป็นพวกเชื้อสายคอเคเซียน ซึ่งเป็นพวกอาหรับผสมกับชนพื้นเมืองเช่น พวกเบอร์เบอร์ จากแอฟริกันเขตนี้จะมีความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมและเชื้อชาติกับกลุ่มชาวอาหรับในตะวันออกกลาง แอฟริกาตะวันออกก็มีผสมผสานระหว่างชาวอาหรับกับชนพื้นเมืองเผ่าบันตู ก่อให้เกิดวัฒนธรรมเฉพาะที่เรียกแบบว่าสวาฮิลี นอกจากนี้ยังมีพวกคอเคเซียนจากยุโรปเข้าไปตั้งถิ่นฐานจำนวนมากทางภาคใต้โดยเฉพาะในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้แก่ พวกที่มีเชื้อสายดัตช์และอังกฤษ ส่วนพวกแอฟริกันผิวดำซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่ของทวีปแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้ หลายกลุ่มเช่น พวกทุตซีในแอฟริกากลาง ค่อนไปตะวันออกจะมีรูปร่างสูง พวกปิกมีอาศัยอยู่เขตร้อนชื้นแถบศูนย์สูตร เป็นพวกที่มีรูปร่างเล็ก พวกบุนเมน พวกฮอตเทนทอสอาศัยอยู่ทางตอนใต้ เป็นต้น นักมนุษยวิทยาคาดว่าพวกแอฟริกันผิวดำมีมากกว่า 3,000 กลุ่ม ภาษาที่ใช้พูดในแอฟริกามีมากกว่า 1,000 ภาษา เช่น ทางเหนือพูดภาษาแอโรบิก ทางตะวันตกพูดภาษายูโรบา ทางตะวันออกพูดภาษา กิสวาฮิลี ใต้เส้นศูนย์สูตร พูดภาษาที่รวมกันว่าภาษาบันตู เป็นต้น ปัญหาของการใช้ภาษาแตกต่างกันทำให้หลายประเทศหลังได้รับเอกราชยังคงใช้ภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ ส่วนทางด้านศาสนานั้น ชาวแอฟริกันนับถือทั้งคริสต์ศาสนา ศาสนาอิสลาม และยังความเชื่อดั้งเดิมในท้องถิ่นซึ่งเชื่อในวิญญาณ คริสตศาสนาเข้ามาเผยแพร่ประมาณคริสตศตวรรษต้นๆในอียิปต์และเอธิโอเปีย และเข้ามารุ่นหลังโดยมิชชันนารีทั้งคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ ส่วนศาสนาอิสลามมีผู้นับถือมากกว่าร้อยละ 25 ชาวมุสลิมส่วนใหญ่นับถือนิกายซุนนี โดยอยู่ในอียิปต์ ไนจีเรีย แอลจีเรีย ซูดาน และโมร็อกโก
4.3 อิทธิพลของทวีปแอฟริกาต่อสังคมโลก แอฟริกาเป็นภูมิภาคที่มีประชากรหลายล้านคนขาดแคลนทั้งอาหารและสุขอนามัยต่างๆ เพราะระดับการพัฒนาล้าหลังสุดในโลก ขณะที่อัตราการเกิดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา จนประชากรเพิ่มจาก 221 ล้านคนในปีค.ศ. 1950 เป็น 1,200 ล้านคน ยังเป็นดินแดนที่มีปัญหาอย่างรุนแรงกับการแพร่ระบาดโรคเอดส์ AIDS และโรคมาลาเรีย อย่างไรก็ดี หลายประเทศสนใจเข้าไปลงทุนในแอฟริกา เพราะยังมีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมหาศาลและแรงงานราคาถูก จีนลงทุนในแอฟริกามูลค่ารวม 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และต่อมาในปีค.ศ. 2002 โดยวางแผนว่าจะสามารถจัดตั้ง ประชาคม เศรษฐกิจแอฟริกา โดยที่จะ ใช้เงินสกุลเดียวกันภายในประเทศ เมื่อค.ศ. 2023